ฝนจะตกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวานอากาศเย็นนะ อ่างั้นรีบสมัครเลยครับไม่งั้นท่านจะเสียใจ ไม่มีครับไม่มีครับอีกเรื่องก็ไม่มีขายถนนไม่มีนะ อ๋อถ้า ถ้าไม่เป็นสมาชิกนะครับ หรือเราเออเรื่องนี้ผมมีแล้วผมมีแล้ว เอาทีเพิ่มไปสองร้อยถูกผู้ลงขายฮะ สมาคมนักศึกษาเล่นฮะโฮเทลเซอร์วาอัลฟาไม
อ๋อที่เราได้ยินกันเสียงแจ๋วๆเสียงมัน
นั่นละนั่นละเนี่ยละนะครับเจ็ดโมงเช้ายันสองทุ่มอ้าวสวัสดีหน่อย
ค่ะสวัสดีเพื่อนๆผู้เข้ารับการอบรมสอบในวันที่ แปด กันยายนนะคะ ทุกท่านทุกสถานีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ็ดสิบสามด้วยเลยครับ
แปดสิบแปดด้วย
อ่า
เออแปดสิบแปดสีตัวเขาต่อยได้นะ นะครับอันนี้เป็นสัญญาณเลขานเป็นแอคโคทูวันนะ
สายันจะเข้ากี่โมง
ทางทางเบาะทางชาร์จหน้าห้องเลยนะครับ ตรวจสอบเลยนะเพื่อความสะดวกนะครับ
โอ้ตามคนนี้ให้หน่อยจ้ะสอง
คนไหนคนไหนครับ
สองสามหกสองสามหก สองสามหก
คุณเกศเหลืองบัตรเหลืองนะมาถึง
เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีเลขที่
อ่าครับ
ที่เราหมายเลขสามสามสามอย่างเงี้ยเราอยู่แถวที่เท่าไหร่ครับ
เรา อ่าไม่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 งงไม่หลงนะครับ นะครับเดี๋ยวอ้าวเสร็จแล้วนะท่านเป็นสมาชิกแล้วใหญ่ๆอ่ามีกวางพูดได้มีร้าน อะไรนะอิเล็กทรอนิกส์โอ้เยอะแยะฮะท่านซื้ออุปกรณ์ โอ้ นี่ก็เทียจังเลยเดี๋ยวเรียนสเต็ปวันเสาร์ที่สิบสี่นะครับ
ไปสุพรรณบุรีถูกต้อง
ทางเราทั้งน้องก็ดี ฮะก็เข้าเราที่ยี่สิบห้านะครับแต่เราเป็นงานที่สิบเจ็ด อ้าวช่วยกันทำบุญนะครับคนละบาทสองบาทนะแล้วแต่กำลัง
แล้วบอกว่า เขาไม่เสียไปอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
โครงการเนี่ยขึ้นกับเส้นเลยเลย
แค่แก้ตัวอะไรต่าง
อ๋อ ซื้อหนึ่งกิโลห้าร้อยเราไม่ขาย โอ้โห
จริงเพื่อนสมาชิกหิว
หิว
หิว
อ่า
มีเลี้ยงนะทางสมาคมเรามีเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงเลย
นะครับ อ้าวมีเลย
มาสอบกับสมาคมนักศึกษาเล่นนะไม่ต้องใช้คำว่าไม่กลัว
ท่านพกตังค่ารถมาประจำด้านนอกนะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนนะ
อ่า
รีบลงทะเบียนนะครับเราจะเหลือเวลาอีก เราจะเรียกท่านนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ไปดูแฮนด์เซลก่อนนะ
ท่านเข้าแถวนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวเราจะจัดนะครับ แล้วเราจะให้เราจำไว้อย่างเดียวว่าเราเลขที่สอบเท่าไหร่นะครับ
นะครับ เรานะเสร็จแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่มาสอบเนี่ย รู้
สาวอะไรนะปู่
เอาโอ้อะไรครับเนี่ย
ปู่เป็นสาวทักไหม
ว่าผมไม่ได้ชักนะ
เองแล้วนั่งเลยนะครับนั่งเลย
สิ่งของบนโต๊ะนะครับเป็นสมบัติของท่านนะครับกรุณาเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ นะครับเป็นสมบัติของท่านนะครับเอกสารใดๆต่างๆนะครับ
ครับเดินไวเลยครับเดินไวเลยครับดูเลขที่เก้าอี้นะครับแล้วนั่งเลยครับ นะครับทรัพย์สินทั้งหมดบนเก้าอี้นะครับจะเป็นของท่านทั้งหมดนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งฟังนะดินสอนะ
เดินไวนิดนึงครับเดินไวเลยครับ
ดินสอเรามีให้ยืมนะเรามีดินสอสองมีให้ยืมนะ เดี๋ยวเราไปช่วย
หาหมายเลขของตัวเองนะครับได้หมายเลขแล้วนั่งเลยครับ เอาดูเลขที่เก้าอี้เลยครับดูเลขที่หลังเก้าอี้เลยครับ นะครับเมื่อเจอเลขของตัวเองแล้วนั่งเลยครับ ครับเดินเลยครับดูเลขที่เก้าอี้เลยนะครับดูเลขที่เก้าอี้ครับเมื่อเจอเลขตัวเองแล้วนั่งเลยครับ มีถุงนะฮะถุงผ้าเขียนเลขประจำตัวหรือเขียนชื่อตัวเองเลยครับเนื่องจากถุงเหมือนกันทั้งหมดครับเดี๋ยวจะปนกันครับเอาปากกาเขียนชื่อเลยครับ ครับดูเลขที่หลังเก้าอี้ครับแล้วนั่งเลยครับ นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับเช้านี้นะครับกระดาษเปล่าปากกานะครับ เอาไว้จด ไว้จดนะครับโน้ตย่อ
โอ้ มาเว้ย
เชิญครับเชิญครับเดินตามเลยครับดูเลขเก้าอี้ด้านหลังนะครับเจอเลขแล้วนั่งเลยครับ นั่งเลยนะครับส่วนเอกสารถุงผ้าที่ได้นะครับเขียนชื่อที่ถุงผ้าเลยนะครับ เนื่องจากตอนเข้าห้องสอบนะครับเอกสารทั้งหมดจะต้องวางข้างนอกนะครับเดี๋ยวจะปนกันก็ถุงเหมือนกันทั้งหมดนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานก็มีความเสียงดัง เราจะพูดไม่ได้
มีใครมีใครยังหาที่ตัวเองไม่เจอบ้างไหมครับเก้าอี้ตัวเอง สองหนึ่งหกนะครับ